วันนี้เราจะทำการเก็บ นี่ครับกาวดักแมลงก็เริ่ม ไม่ค่อยติดละแต่ก็ยังติดอยู่แต่ว่า เราก็จะเก็บนะครับถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าใครที่ พอแล้วนะครับ ช่วงนี้คือรอดละนะฮะ เราก็จะทำการเก็บเพราะว่า ปัญหาคือติดเสื้อทีมงานเรา <laughs> นะครับ นี่นะครับติดเสื้อแล้วซักไม่ออกก็เสียของเขานะครับ ตอนนี้เริ่มตัดดอกแล้วก็ สามารถเก็บได้ แต่ถ้าใครแปลงไหนที่ยังเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยระบาดอยู่นะฮะ ก็ยังไม่ต้องเก็บก็ได้หรือว่าเก็บชุดเก่าเอาชุดใหม่มาใส่อีกก็ได้นะครับ ชุดนี้เราพอละนะครับก็คิดว่าเพลี้ย แมลงน่าจะเอาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ ก็เลยต้องเก็บออกก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นสายพันธุ์อาร์เทนาดิฟโก เป็นสายพันธุ์กลุ่มดอกใหญ่นะครับอาร์เทนาดิฟโก รีโวดิฟโก3310นะครับตอนนี้เก็บไปละ นะครับเดี๋ยวเรามาดูดอก ของอาร์เทนาดิฟโกนะครับตัวนี้ดอกสวยครับ ตัวนี้ดอกสวยให้ดอกใหญ่นะ นี่ สวยๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับดอกร็อกโคเนี่ยตัวนี้กลีบจะใหญ่ นะครับกลีบดอกจะใหญ่เนี่ย ก็เวลาปั่นก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับสำหรับกลีบแบบนี้ แต่ตัวนี้ก็ปั่นได้นะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบตัว อาเทนารีโว3310 ก็ สามารถปลูกได้ตั้งแต่ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาว นะครับหน้าร้อน เว้นไว้ก่อน นะครับหน้าร้อนเราไม่แนะนำให้ปลูกนะ เพราะว่าน้องเขาจะดอกเขาจะไม่ค่อยสวยแต่ทำไมแปลงนี้ดอกสวยเพราะว่าเรา ทำฝนเทียมให้น้องเขาโดยวิธีการ ใส่ระบบน้ำพุ่งให้นะครับก็เลย ออกมาค่อนข้างดี นะครับแต่ถ้ายืนระยะยาวเนี่ย เจอสภาพอากาศร้อนๆจริงๆแถวภาคกลางอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิบางวัน38 39 40 องศาเนี่ย สายพันธุ์ดอกใหญ่นี่จะอึดสู้ล็อกโคไม่ได้นะครับ ใหญ่จริงแต่มันจะ งอแงนิดนึงนะครับล็อกโค ดอกไม่ใหญ่แต่ว่ามันก็จะได้ดอกขายอยู่ในสำหรับช่วงฤดูร้อน นี่ดอกสวยๆอยู่นะครับสำหรับตัวอาเทนา ที่ต้นนี้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้อายุ49วันใช่ไหมครับคุณแม่50วัน วันนี้50วันนี่ครับ ผู้ดูแลแปลงทั้งหมดที่ออกมาสวยงามเทียบหน้าตา <laughs> แอดมินแม่ของเรานั่นเอง วันนี้จะตัดไปที่ไหนครับคุณแม่
อันนี้ตัดส่งให้แม่ค้าค่ะ
ตัดขายนะครับวันนี้ตัดขายให้แม่ค้านะครับ ไซส์ big ๆอย่างนี้เลยนะ สวยๆมาก ตัวนี้ก็ก้านยาวดีประมาณ20เซนนะครับนี่ จริงๆก็ที่ตัดขายก็ไม่ได้ตัดยาวขนาดนี้ครับก็ตัดอยู่ประมาณนี้ประมาณแค่ประมาณ10เซน10กว่าเซนนะครับ แต่นี่เดี๋ยวเราจะตัดไปถ่ายรูปก็ยาวนิดนึงถ้าต้องการตัดยาวก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก้านยาว ตัวนี้ก้านยาวอยู่แล้วนะครับ บางที่ก็ชอบติดใบมานิดนึงแบบนี้นะครับ ไว้เข้ากำได้สวยๆเลย อันนี้เป็นมีดแรกนะครับตัดมีดแรก อายุ50วันหลังปลูก ก็รวมต้นกล้าก็อยู่ที่ประมาณ65วัน นะครับอายุช่วงนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้อยู่ 65 ถึง 70 วันนะครับสำหรับช่วงวันยาว